สนับสนุนโดยรถยนต์เชฟโรเลต สบู่อนามัยสบู่สกินเดียว สมุนไพรกวาวเครือขาวตราหมอเสง
สวัสดีค่ะ อยู่กับฉลอดและต้าในรายการ Star News Station ค่ะ
Star News Station วันนี้นะคะ จะพาไปดูภาพบรรยากาศของหนุ่มๆ สาวๆ The Sixth Sense กันค่ะ
ค่ะ จะแสบซ่าซนน่ารักขนาดไหนนะคะ ห้ามพลาดค่ะ แล้วก็ยังมีช็อตเด็ดน่ารักน่ารักของดาราที่คุณผู้ชมชื่นชอบอีกเพียบเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ไปชมกันนะคะในช่วง Behind the Scene ค่ะ
ของละคร The Sixth Sense วันนี้เหล่านักแสดงมาเข้าฉากกันครบ โดยเฉพาะตัวแม่อย่างพี่ตุ๊ก
ฟันธงได้เลยว่ามันจะต้องคิดการใหญ่แน่ๆ
เช่นไปตั้งสำนัก
แล้วมันก็จะเอาผีมาไล่ฆ่าพวกเราตกตรงที่ของเมือง คือแบบว่าห่างเหินมานานห่างเหินมานานใช่ไหมคะ
ดูแล้วเฮียคิดว่าเป็นคู่พระนางซะอีกพี่ตุ๊กจ๋า นึกถึงลัดดาแลนด์ทีไรก็ต้องนึกถึงผีมะขินที่วันเนี้ยเขามาบวงสรวงละครเวทีลัดดาแลนด์เหล่านักแสดงมากันครับข้าง
นะฮะหนักใจไหมคะที่ต้องมารับบทคุณพ่อทั้งที่จริงๆแล้วคือเรายังดูเด็กในเรื่องลูกคือลูกโตแล้วนะ
หนักใจเลยครับเพราะว่าผมต้องทำหน้าให้แบบแก่กว่าวัยครับ
แก่กว่าวัยครับ
นี่
เฮียนึกว่าหนักใจเรื่องอะไรที่แท้ก็หนักใจเรื่องหน้าตาเด็กนี่เอง จะพามาชมภาพบรรยากาศเบื้องหลังกองละครปีกมารกัน มาดูกันว่าเหล่าดาราเขาจะทำอะไรกันบ้าง เริ่มกันที่หนุ่มจูเนียร์ที่ชอบแอบกินของในฉาก
จูเนียร์มาตรงนี้เลยค่ะ
พี่แจ็คผอมอย่างเงี้ย
อะไรนะ
รักษาหุ่น
ลดความอ้วน
นี่
เราเล่น
เคยเห็นพี่แจ็คอ้วนที่ไหน
คือกำลังแซวกันอยู่ว่ากองนี้เข้าครัวเสร็จก็ทำกินกันเป็นเรื่องเป็นราวเลย
จริงจังเลยครับ ไม่มีคนไหนผอมครับกองเนี้ยก็เพิ่งเข้าฉากไปพี่แจ็คฮะผมก็กินจนจุกเลยฮะต้องกินไก่ทอดนี่ฮะครับตอนแรกเขามีเต็มจานเลยนะฮะแบบเต็มเลยฮะ
นี่
ผมกัดไปตอนนี้เหลือครึ่งจาน เขาซีนเดียวซีนเดียวครึ่งจาน
ค่าตัวไม่ต้องนะคะคือมาหาอาหารในกอง
ตอนเย็นไม่ต้องกินข้าวแล้วตอนนี้กินที่กองอิ่มละอิ่มละอิ่มละ
เป็นการประหยัดไปช่วงนี้
ใช่ครับ
ต่อกันที่พระเอกหนุ่มโตโน่ที่ขอมุมส่วนตัวกับหนังสือคู่ใจมาอ่าน
อ่านลิ้นมิสั้นทำไมอ่านชอบอ่านพี่โน่นิดนึง
เราตอนนี้เราชอบนิยายจีนนะครับชอบภาษาชอบอะไรอย่างงี้คำเปรียบเปยเพราะดี
อ่านเรื่องอะไร
อันนั้นมังกรหยกครับจอมยุทธอินทรีอันนั้น
โตโน่อ่านมังกรหยกโตโน่อ่านมังกรหยก
ครับผม
ปิดท้ายที่สาวโม งานเนี้ยพลิกบทบาทเบาจนตัวเองเนี่ยยังต้องสับสน
เรื่องนี้ก็เป็นสาวแบบห้าว แล้วก็รักสิทธิความเป็นผู้หญิงมากเป็นทนายสาวค่ะ เป็นคนเข้มแข็ง
ก็พลิก
พลิกไปเลย
character เราหลายคนก็จะงงนะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย
เปลี่ยนไปเรื่อยๆไง ก็เล่นได้เยอะไง
แล้วตัวจริงเป็นไงล่ะคะ
ตัวจริงก็งงแล้วเนี่ยทุกวันนี้คืออะไรเพราะเล่นละครเยอะจนไม่รู้ว่าตัวเองคืออะไรแล้วๆอย่าหลอกตัวเอง
เป็นผู้หญิงหวาน
อย่าหลอกตัวเอง
อย่าหลอกตัวเอง
ผมยาวนี่จะไหวบ้างไหมคะ
ไม่อะค่ะเพราะว่าผมยาวมันไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราอะโมคิดว่านะก็เลยผมสั้นอย่างนี้ดีกว่า
ไม่เหมาะกับเราเนาะ
ใช่ค่ะ
จะไว้ผมสั้นผมยาวเนี่ยยังไงก็น่ารักน่า love อยู่แล้วน้องโมของเฮียอยู่กับคู่จิ้นในซีรีส์ฮอร์โมนสาวก้าวกับหนุ่มต่อแต่ดูงานเนี้ยหนุ่มต่อจะเข้าใจพี่ๆนักข่าวเป็นอย่างดีจะเข้าใจเรื่องอะไรมาดูกันเองละกัน
ถือโอกาสนี้ได้มาแบบปล่อยโฮปล่อยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบดีใจมากเลย
โทษนะครับนอกเรื่องนิดนึงก้าวทัดหูเอาผมเก็บ พี่เขาฝากบอกมาพี่เขาฝากบอกมา
เข้าอกเข้าใจพี่ๆนักข่าวจริงๆงานนี้ได้รางวัลขวัญใจนักข่าวไปเลยดีกว่าว่ามาว่ามา
คำถามจ้าดาราแซ่บ
นางร้ายคนไหนอยู่ในดวงใจเราตลอดเวลา
ได้เป็นนางร้ายในเรื่องแรกที่ผมเล่นนะครับเขาน่ารักครับนิสัยดีครับเป็น friendly มากๆ
พี่แดงธัญญาค่ะสุดยอดมากร้ายสุดๆค่ะจริงๆหนูว่าเขาเป็นคนที่หน้าตาดุแล้วแต่จริงๆเขาน่ารักมากพี่พลอยเชอร์มานเลยค่ะรักมากๆคนนี้เวลาเขาเล่นเขาตีบทแตกพี่พลอยนี่แบบสุดยอดแล้วค่ะตาเขาได้เลย
พี่หมิวชมัยพรนี่ก็ยังประทับใจอยู่นะคะน้องเมย์เฟื่องอารมณ์สองคนนี้จะอันดับต้นๆอยู่เหมือนกัน
พี่กิ๊กสุวัจนีค่ะชอบมากแต่ก่อนดูละครที่พี่กิ๊กเล่นจะดูตลอด
ชอบตรงไหนของพี่กิ๊ก
พี่กิ๊กสามารถที่จะทำให้คำว่าร้ายเนี่ยมีหลายรูปแบบได้คือเขาไม่ได้เล่นแบบเหมือนเดิมแต่เขาเล่นไปตามบทบาท
คุณรู้ไหมว่าละครเรื่องแรกที่ไอซ์อธิชนันเล่นคือเรื่องใดบ่วงหงส์หัวใจไร้มลพิษรอยรักรอยบาปช่วงหน้ามีคำตอบครับ
สำหรับละครเรื่องแรกที่ไอซ์อธิชนันเล่นก็คือ
ละครเรื่องบ่วงหงส์ค่ะโดยได้รับบทเป็นการดาค่ะ
ทีวีพูโพดาราหญิงยอดนิยม5อันดับประจำสัปดาห์จะตกเป็นของนางเอกคนไหนบ้างไปดูกันเลยอันดับ 5 นางเอกหน้าผิวโอโม่แป้งออนจิราจากหัวใจเรือพ่วงอันดับ 4 แตงโมภัทรธิดาพัชรวีรพงศ์จากนักสู้มหาการอันดับ 3 วิววรรณรสสนธิชัยจากสุดสายป่านอันดับ 2 ไต่ขึ้นมาถึงรองแชมป์พริมพิมาพันเจริญจากผู้ดีอีสานอันดับ 1 มาร์กี้ราศีบาเลนซิเอกาจากนางร้ายสายลับพรุ่งนี้มาติดตามชมทีวีพูโพละครยอดนิยม5อันดับประจำสัปดาห์กันต่อในรายการ Star News Station นะครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณนิตยสาร Spicy The Room by TV Pool สมุนไพรหมอเสง
ดอกจัน357ทีวีบุฟเฟ่นิตยสารสตาร์นิวนิตยสารทีวีพูค่ะ
ประเทศชาติจะร่มเย็นถ้าคนไทยร่วมใจสามัคคีค่ะ
ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ เราสองคนลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ